มาเปิดมุมมองของจังหวัดปัตตานีกับเรื่องราวมากมายที่คุณอาจไม่เคยรู้ กับรายการปัตตานีบ้านเรา ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา 9 นาฬิกา 10 นาที ถึง 10 นาฬิกา ทาง สวท ปัตตานี FM 101 เมกะเฮิรตซ์
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการปัตตานีบ้านเราค่ะ ทาง สวท. ปัตตานี FM 101 เมกะเฮิรตซ์ และทางเพจ สวท. ปัตตานี กรมประชาสัมพันธ์ค่ะ ดิฉันจีทาพันธ์ ประพันธ์วงศ์ค่ะ รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะคะ มาพบกับคุณผู้ฟังทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ 9 นาฬิกา 10 นาทีโดยประมาณจนถึง 10 นาฬิกานะคะ โดยว่าที่ร้อยตรีตระกูล โทธรรม รองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีนะคะ ก็เป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการครั้งที่ 5 ในปี 2565 นะคะ โดยมีคณะอนุกรรมการเข้าร่วมประชุมกันอย่างพร้อมเพรียงค่ะ คุณผู้ฟังคุณผู้ชมคะ สำหรับการประชุมเนี่ย ก็เพื่อที่จะรองรับรายงานการประชุมครั้งที่แล้ว และเพื่อรับทราบสถานการณ์ของคนพิการในพื้นที่จังหวัดปัตตานี รวมถึงสถานการณ์เงินกู้ยืมกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนพิการจังหวัดปัตตานีด้วยค่ะ และมีการพิจารณาเงินกู้ยืมกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการของจังหวัดปัตตานีจำนวน 14 ราย ซึ่งปัจจุบันนี้นะคะ จังหวัดปัตตานีมีจำนวนคนพิการทั้งสิ้น 20,477 คน เป็นชาย 10,998 คน เป็นหญิง 9,479 คนนะคะ โดยในรอบปี 2564 มีจำนวนคนพิการที่ขึ้นทะเบียนแล้ว 1,437 คน ซึ่งสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดปัตตานีเนี่ย ก็มีกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนพิการ เพื่อให้คนพิการและคนดูแลคนพิการนะคะ ได้กู้ยืมเป็นทุนในการประกอบอาชีพค่ะ โดยที่ผ่านมานะคะ สมาชิกได้มีการใช้บริการจำนวน 1,162 คน ส่วนใหญ่ก็กู้ไปเพื่อประกอบอาชีพค้าขาย แล้วก็ในที่ประชุมเนี่ยยังได้มีการพิจารณาและอนุมัติเงินกู้ยืมแก่คนพิการหรือผู้ดูแลคนพิการเพิ่มเติมอีก 14 รายค่ะ รายละ 60,000 บาท เป็นเงิน 84,000 ขออภัยค่ะ 840,000 บาทนั่นเองค่ะ เพื่อที่จะให้พัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้พิการนะคะ สำหรับผู้พิการนะคะที่อาจจะต้องการการประกอบอาชีพนะคะ หรือเข้าถึงเงินทุนในการที่จะนำไปประกอบอาชีพ รวมถึงผู้ดูแลผู้พิการด้วยนะคะ ที่ต้องการจะพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้พิการโดยเข้าถึงแหล่งเงินทุนนะคะ สามารถติดต่อได้ที่กองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการของจังหวัดปัตตานีนะคะ ซึ่งก็จะมีการแนะแนวอาชีพนะคะ การส่งเสริมอาชีพต่างๆ รวมถึงการเข้าถึงเงินทุนที่ เป็นสิทธิของผู้พิการนะคะที่ควรจะได้รับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคนพิการควรจะได้มีการ เข้าสู่ระบบการรักษาเพื่อพัฒนาการดำเนินชีวิตนะคะที่ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะซึ่ง จังหวัดปัตตานีนะคะก็ให้ความสำคัญกับผู้พิการทุกๆคนนะคะรวมถึงผู้ที่ดูแลผู้พิการด้วยนะคะที่จะได้พัฒนาคุณภาพชีวิตให้สามารถดำเนินชีวิตได้อย่างปกติสุขและมีความสุขนั่นเองค่ะก็เมื่อวานนี้ก็ได้มีการอนุมัติเงินทุนนะคะไป14รายรายละ 60,000 บาทนั่นเองค่ะเพื่อนำไปเป็นทุนในการประกอบอาชีพนะคะแล้วก็ส่งเสริมอาชีพเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของทั้งผู้ดูแลผู้พิการแล้วก็ผู้พิการเองด้วยนะคะ สำหรับในช่วงนี้เวลาของรายการปัตตานีบ้านเราก็หมดเวลาลงแล้วค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านรวมถึงคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางเพจสวทปัตตานีกรมประชาสัมพันธ์ด้วยค่ะทีมงานเทคนิคในวันนี้นะคะคุณดรมันยูโซค่ะนำโดยผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดปัตตานีนายนิพัฒน์เพชรละมุนดิฉันจิตาพันธ์ประพันธ์วงศ์ลาทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ 9:10 น.โดยประมาณจนถึง 10 นาฬิกาค่ะวันนี้ลาทุกท่านไปแล้วมีความสุขทุกท่านสวัสดีค่ะ